กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วไอคิวก็รับ มาเบิ่งมาชมนำกันปะลุงบรรยากาศตอนแลงๆเนาะ บ่ายโมงแล้วบ่จักจัก จักจักโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาฮอดนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงบ่จักเลยแนวใดเนาะ เพื่อสิมาฮอดก็ทางเปื้อนเปื้อน ทางเปื้อนแฮงอะลี มาเบิ่งพอไอคิวพี่น้องขับโหลดโอ้ยโหลดมาค่าอยู่ ดีนะบ่ค่าแถวหนทางพี่น้องเอ้ย ดีแต่มาค่าอยู่เฮือน โหลดมาค่าอยู่เฮือนบัด ดีแต่มาค่าอยู่เฮือนเนาะ
แล้วมาทางหลัง
พี่มาทางหลังพี่บัดนี้
ดินกุ้นไหมเนาะ
ฮะ
ดินกุ้นไหมวะ
เออดินคุณใหม่น่ะ
ไม่ปี ท่านไหนพ่อปีอยู่เนาะ
มันละล่มติ มื้อเช้านี่เจ้าก็ออกทางนี้บ่หรือว่าบ่ได้เหยียบบ่มื้อเช้า
หมดแล้ว
โอ้ ทางก็เปื้อนอะลิบแน่ผู้ป้า
ไม่
ฝนตกแห้งบ่เมื่อวานนี่
บ่
บ่ได้แห้งบ่ <laughs> เป็นตาหัว
รถข้าอยู่เพื่อน
ข้าว่ามาขายอยู่เฮือน
ไป
เฮ็ดแนวได้พอไอคิวนี่บ่เป็นตาเรื่องเลยเด้อกันเป็นนี่เด้อ
ไปเลยทีเดียว
แคบไปแคบมามาขายอยู่เฮือนนี่ ปู่มาติไสซะ
ตรงกลาง
เออ
ยิ่งน้อง
ฮะฮะ ไปไปเลยจวดมันขึ้นเลย
เราซีอยู่น้ำกะ
เออสิโยโย่นำ โยโย่ผู้เดียวน่ะ
เดี๋ยวก็หมุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันยังเป็นนั่นอยู่ มันลงเลิกกว่านี้อีก
ข้างนั้นมันเงียมแล้วมันเงื้องข้าง มันนักมันนักมาข้างดิอันนี้มันนักอีหยังข้างข้าง
ผ่าน
ขึ้นนี่ได้นี่ขึ้นไปนั่งข้างนะเฮ้ย
ขึ้น <laughs> ขึ้นจ้ะนะ
ขึ้นไปนั่งข้างนั้นมันนักนี่ไปไอ้
<laughs>
ขึ้นไปนั่งข้างกระตุกนะมันเบาข้างนี่
เออมันนักขังเลย
อุ้ยโดนลมมาเรียนแล้วเนาะ
เราจักโลจังให้เราขึ้นมาสินะได้บ่ยาขึ้นได้แม่จ้ะนะ
ขึ้นไปนั่งข้างกระตุก
ว่าแล้วพ้นมันอันนั้น พ้นอัน
ดึงไปทานดึงไปขาพุ่น
ทางไหน
ดึงทานไปขาพุ่น
ทางทางนี้บ่
ตามมันเงื้องๆ
ดึง ทานดึงทานไปขาพุ่น
เออ
ฝนก็มาล่ะป้าลุงเอ้ย
มันนักมาข้างดี
อืมมานักมาขายอย่างเดียว ได้อีบ่เด้พอไอคิวเอ้ย
ต้องไม่ไม่ใส่ มันนี้มันห้องสีก่อนจะพา
เออมันสิได้บ่อันนั้นน่ะ
เดี๋ยว
มันบ่แม่นแป้นมันสิไหลอยู่บ่
เดี๋ยวคุณลงไปแม่นี่ มันจะมือมือ มันฝืดได้ดีทีได้คุ้งดินเก้าเลยตึกเลย คุ้งแล้วนี่เออคุ้งดินเก้าแล้ว คุ้งเนี่ยแล้ว
มันอันนั้นมันฝนตกลิ้นเด้ฝนตกลิ้น
คุ้งแล้วคุ้งแล้ว คุ้งดินเก้า
เจ้าบ่เห็นเนิ่นๆเฮ้ยเห็นเนิ่นๆบ่ไล่ขุดเลิกไปบัดมันสิขึ้นได้จังได๋บัดนี้
คุ้งดินเก้าแล้วนี่ว่ามันแน่อยู่ ได้
พอแล้ว
มันปี
พอแล้วพอแล้ว
ดินเก้าแล้วมันแน่อยู่ถึงแล้ว ถึงดินเก้าแล้วมันชุดนี้แล้ว
จักจักโมงบ่แม่นค่ำแล้วบ่จักอยู่เนาะ
ตามแล้ว
มากับ จนค่ำ
บ่
อย่าเพิ่งโยติเรายังบ่ได้เร่ง
บ่
บ่น่าบอกขอย่าอยู่คนนั่งแล้วนี่
<laughs>
คนนั่งแล้วนี่นั่งนี่ย่าเลยบ่
เดี๋ยว
แห้งกับบุ๊บลงบ่
เดี๋ยวก็ได้
หยุดหยุดหยุดปู
ได้แห้งกับบุ๊บลงเฮ้ย
มันวิทย์ดอกจีนลง
บ้านยังเนาะ
มันลงลง
ตายแค่มาคุดยาวเลยป่านนี้นะ
โอ้ยพูดยาวเลย
โอ้ย
ลมเนาะมันพัดอันนั้นเด้
อ่ะ
มันพ้นตกอันนั้นแน่พ้นตกลิ้นเลยนะ
นี่ยังคุดเลิกมาหาเลิกพี่น้องเอ้ยป้า มีเพิ่นมาซอยพี่น้องมีอีกแห้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอย <sighs> เมื่อยแห้ง เปลี่ยนกันคุดกับพอไอคิว <laughs> โอ้ยมาหลบมามาหลบมีหนาเฮือนตอนนี้ไอคิวกำลังรับอยู่ ลงมาลงอยู่นะเฮือนเป็นขี้ต้มเลยเนาะลงลงหลุมปะเนาะ ลงหลุมมาเป็นน้ำเลย
มีกี่
ปีกเป็ดนะได้เสยนะนะของปู่จอยนะเอามาใส่รถนะ
ไหนบ่ ตัวผม
ฮอดดินเก่าแล้วบ่
ก็ละ
โอ้
โอ้พูดใหม่เนาะมันมา
อ่า
พูดมันก็ปีนี่เนาะ
คือก็แน่
ยังบ่ฮอดปีซ้ำ
เออแล้วแต่มันลม
โด
เมื่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาฮอดพารถล่มเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด เลยพากันซอยกันนั่นเอาแป้นใส่ แป้นมันอ่อน เอาใส่แนบซองอีกโลด เบิ่งได้เลยกับปูนะ
และโบแล้วเป็นสี
ปีนลงพื้นปีน
บ่
ลอยวะ
ลงพื้น
เหยียบลง เหยียบเหยียบเหยียบแป้นลงโยมแป้นลง
อา
เหยียบแป้นลง
ตะปูหัวตะปูว่าเป็นยังบ่ฮะ
อยู่พื้นพู้น
เนี่ยนะ
เดี๋ยว
เอาเสียมนั่นงัดออกน่ะมันหมิ่นแล้ว
ไปนะ
จะไปนาอย่างเดียวนะถอยบ่ได้
ไปนะแล้วพอแล้วเขามีไม้ปีกอยู่ดิ แต่พอเอาแล้วเขาเอาไม้ปีกกันดัดเขา
บ่สิขึ้นแล้วบ่ปะลุงเอ้ยท่าลุ่มท่าส้มนำกันปะลุง
ไป
สิได้อีบ่นี่น่ะ หาดับอีกเลย
เออมันยังมาเป็นแป้นเลย เด้อเด้อฮะ
โอ้ยขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นลูกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้
นี่นะ
เอาไว้กินข้าวทอด
โคนปีแฟนปีเขาแบบนั้น เดี๋ยวเขาเขาสวนเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ปีงัดเข้าวันนี้
เออไม่นะมันปีนบ่
บินมาดินละอักซ้ำ
กินกะเนาะ
แม่น
ละลาย
ป๊าฝนมึงดูบ่ คือฝนมาอีกแล้วปะลุงเอ้ย โพดโพเนาะ รถก็ยังบ่ขึ้นอยู่
รถตาลตามส้มเด้
รถกา
หมอว่าฉีดยา
เอา
<laughs>
แน่
แม่
แล้วคืออ้วนเนาะหน้าแล้วคือเบ่งแท้
ว่า เกี่ยวกันไม่ใช้เราสิว่าแล้ว
ข้ามโมเลย
อ้าว
ข้ามโมเลยกลับด้วย
กาจะมาสีดยา
ไปจะไปยักต่างเล่นเรื่อง จีนชีวิตอันนี้
ยีดบ่
ข้าแป้จะไปยักมันนี่ไปจะไปยัก
เนาะ
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวพาแป้งมันจะ
ส่วนนี้ก็ส่วนนี้ก็
บ่ขนาดมันคู่หอดกันแก่นแล้วมันก็สิล่มอยู่บ่
ผมลุก
ดินมันเหนียวเนาะดินบ่เหนียวมันสิอันนั้นอยู่
บอกเขามันไปได้ครับ ถ้าเราไปอันไปหน้าได้ด้านถอยหลังแล้วมันเขามีไม้ปีกตัวนี้มันขยันมันก็ได้อยู่
บ่เพิ่นเป็นตำรวจนะเพิ่นมาซอย
ไปลองเบิ่ง
หลีกซะก่อนเฮ้ย
ตัวตัวน้อยที่ใส่ตัวใส่ตัวตัวน้อยใส่ เหยียบลง โยมลงนะ
ยุมลงเจ็บๆ
แล้วเหยียบลงหน่อย
เดี๋ยวลงมัน
จะไปเอารถ ที่จะรถ
เอา ขึ้นแล้วเอา ขึ้นไปอีกเอาอีก อีก
โอ้ยจนเกิดน้ำโหลดนั่นกันเลย
เลย
ไม่
นี่มันคาแต่เบื้องเดียวนี่
ว่าถูกควันนะ
ควนจนดำกุ้มเลยป้าเตอ โพดโพ
บ่
ตีนคนเลย
มันคาเบื้องนี้คันตีนตัวนี้มัน
เต็มท้ายเลยเชิงแล้ว
แม
ขึ้น
่
คอยเชิงท่อ
น
ลงท่อพอดี
โอ้ยเป็นน้ำยาแจ็คมาไม่จังขึ้นนั่น
เดียวไม่ได้ออก อ้าวแล้วท่อ
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าแล้วกับพ่อขึ้นนะ
ขอบอกขอบใจหลายๆ เป็นน้ำลามาซอยนี่มาแจ็คเนาะ เงินว่าเขาเจ้ามาจอดรถจักรนั้นบ่ขึ้นได้นี่นะ
ซอยมันทุกคนแล้วจะขึ้น
แม่นมาซอยมาสุคนนี่แหละ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
คิวไปบ่
แม่น
ตีมันบ่ได้มันสิเฮงบ่
เชียงแบ
เสียงเบะ
สิไปใช้สิเมื่อนะ
เออ
เออ คือเมื่อคำแท้
ผมชวนมันก่อนมันตายเด้อนะ
เออ
จะสิงามเนาะมันเนาะ เพิ่นว่าสิไปล้างรถให้ไร
โอ้ยมึงนะ
ทางไม่ไหน
เออ
ตีน โอ้ยเมื่อแก้วท่าน
เออ
ใจหลายๆเด้อ
ขอบใจขอบมุกขอบใจหลายๆ
ใจขอบใจ อุ้ย
คันบ่ซอยคันบ่แม่นลาซอยนี่บ่ได้เด้อนี่
คันบ่มีรถ เออคันเราบ่ซอยบ่ขึ้นอีหลีแหละนี่
แม่น
เฮาบ่จักวิธีเอาขึ้น
บ่มันคาคันเขามีไม้ปีกเขาสอดตีน
เออ
เบื้องมันลงอ่ะมันก็ขึ้น
เออเออ
แม่น
บ่ครับมันคันเขาสอดเข้าแต่ทำอินมันก็มันก็ได้แล้วแหละ
เออ
อืม
มันบ่ได้สวดแต่ทำอิฐเนาะบ่ได้สอดแต่ทำอิฐ
บ่แฮงเด้ผู้ชายสองคนเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยควันนะ มันลงแฮงอะลี
อืม
ใครแต่ว่า
คลิปนี้น้องคำจะนำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย
ใครแต่ว่าเจ้าอันใส่เชิงท่อเนาะก็สั่นน่ะสิดา
น้องคำก็จะได้เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดีเด้อ ขอให้คิดจนตาขาวหลอกลอย
เมื่อนี่คอยได้จนดำเบิดอันส่งอันนี้
ฮะส่งดำบ่
ส่งขาวๆน่ะจนดำเบิดอันนั้นเด้มันควันมันมันเผาใส่เด้
<laughs>
ลงโทษเจ้าของรถ
แม่น
ดิแต่มันลง <laughs> มันลงฝุ่นน้ำแน่ค่ะแต่พ่อเอง
ยืมรถ ยืมรถแล้วก็ลงโทษเจ้าของรถพอก
แม่น
เฮ็ดเอาได้เนาะมันจะเป็นเนาะมันลงมันมันหักลงเนาะไผสิให้มันลงเนาะ
แม่นไปเสียให้มันล่มเนาะแม่น
ว่าไผสิให้มันลงเนาะวะ
แม่นแล้วนะ
ไม่ที่ยังยังเบี้ยวลูก
อืม
โอ้ลงทั้งกันหมดเลย
เพราะนั้นหาคัน
บ่เขาขี่ซ่า
หากบ่แม่นว่าเนาะคันรถเอาหน่อยเพราะว่าเจอบนแล้ว
แม่น
เราแพงรถล่าเลย
อา
บ่เอาคอยออกอันนี้แค่ไหมเอาขี่จั่ว